เนื่องด้วยคันนี้นะครับผมได้มาเป็นรถผู้ครองรายเดียว แล้วก็เลขไมล์อยู่ หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับเป็นรถที่ผมพูดเลยนะว่าเลขไมล์เนี่ย ก็น่าจะเป็นอีกคันหนึ่งที่ผมบอกว่าน้อยมากๆแล้วเป็นไมล์แท้ด้วยนะครับก็จะมีประวัติเรื่องของประวัติเข้าศูนย์บริการอะไรประมาณนี้นะครับมันก็สามารถตรวจเช็คได้เนาะตัวนี้ไมล์น้อยแล้วผมพูดตรงๆนะคือน่าใช้มากเป็น Yaris ATIV ครับอุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับตัวนี้พูดเลยว่าผ่านการตรวจสามร้อยสี่สิบสี่จุดเรื่องของโครงสร้างมานะตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของโครงสร้างนะครับแล้วก็แม็กทุกอย่างเนี่ยมันจะได้เดิมหมดเลยนะครับเป็นโตโยต้าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆลองมองเข้าไปนะครับฟิล์มตัวนี้มันจะเป็นฟิล์มที่เอ่อ private นะครับก็คือมันจะมีความมืดความแบบ เอ่อ private อ่ะอ่ะสูงมากๆก็เพื่อนๆเอาไปต่อยอดเอาละกันเนาะพวกล้อแม็กหรือว่าทรงต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองไปจัดดูนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของราคานะครับคันนี้ผมจะทำส่วนลดให้เป็น สามหมื่น บาท นะครับก็ส่วนลดเอาไปเลยนะผม เนาะมันเป็นช่วงเทศกาลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะทำโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะโอเค ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ถ้าได้โปรโมชั่นไปก็ส่วนลด สามหมื่น จะเหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับราคานี้ผมพุ่งตรงนะเน้นให้จริงๆเฉพาะคลิปนี้แล้วกันอ่ะเอาไปครับเพื่อนๆครับรับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุดสิบปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกนะครับหากเพื่อนๆแบบว่าบอกว่าอยากจะทดลองขับเรียนเชิญครับลำลูกกาติดเส้นนี้ใหม่จังหวัดปทุมธานีชื่อร้าน มาริโอ้มอเตอร์ ลอง search ดูครับเจอกัน